อันนี้เราโชว์ Toyota Alphard ตัวใหม่ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสี่ สี่สิบ Alphard สี่สิบ นะเราก็เลือกเป็นด้วยเครื่อง ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด เอส เลือก Toyota นะนะเราก็เลือกเป็น System ตัวนี้มันเป็น Toyota สี่สิบ ตัว Alphard มันต้องเลือกเป็นในตัว Keyless System แล้วก็เลือกเป็นใน Type หกนะ Keyless System Type หก อ่ะเครื่องก็ลองเช็คดูว่ามีดอกเหลืออยู่กี่ดอก ส่วนใหญ่รถคันใหม่จะมีมาให้มาดอกเดียว กดโอเคไป แล้วก็กด Add Smart Key ครับ แล้วก็มันจะมีการ PIN Verify เรากด Start ตัวนี้ต้องเป็นการขอรหัสออนไลน์จาก Toyota นะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องบอกให้ Turn on เรา Turn on หน้าปัดแล้วนะ หน้าปัดขึ้น ต้องพยายามเลี้ยงหน้าปัดไว้ห้ามหน้าปัดดับนะครับ กดโอเค ถ้าหน้าปัดดับอย่าฝืนทำนะครับ นี่คือหมายเลขตัวถังรถ เครื่องแจ้งว่าหมายเลขตัวถังรถถูกต้องไหมกดโอเค มันก็เข้าหน้า checking network เครื่องถามว่าเราได้ backup EPROM ไหม เราไม่ได้ backup EPROM นะครับ เราทำในเคสว่าเราทำออนไลน์เราก็กดว่า no รถรถคันไหนที่ backup ได้ก็จะดี โอเค มันจะมีรหัสออนไลน์อยู่สามแถว ตัวนี้เราต้องส่งให้กับบริษัทเพื่อเช็ค PIN code สิบสอง หลักกลับมานะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณสักสิบนาทีเรากลับมา สี่ B สาม E B C สี่ B สาม E B สี่ เก้า สี่ เก้า E A E A สี่ F มันก็จะเป็นสิบสองหลัก C สี่ B สาม E B สี่ เก้า E A สี่ F โอเค พอได้รหัสมาแล้วเราก็กดโอเค มันก็บอกว่า security ที่เรากรอกไปเป็นเบอร์นี้นะ กดโอเค อ่ะมันก็ต่อไปละเครื่องก็บอกว่าให้เอากุญแจที่ใช้ได้อะไปแตะ แล้วก็ดอก ดอกที่ใช้ได้ของลูกค้านะ ไปแตะที่ปุ่ม มีเสียงติ๊ดหนึ่งนะ ได้ยินไหมโอเค เสร็จแล้วก็มาวาง เอาดอกที่ต้องการจะทำเนี่ย มาแตะก็ดอกที่เราสร้าง อ่า มีสองครั้งไหม อ่า สองครั้งแล้วเราก็แปะแช่ไว้นะ จนกว่าจะเสร็จ Learn Success เนี่ยเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้ว เนี่ย Learn Success แล้วก็โอเค โอเค แล้วก็วางเครื่อง ก็ลอง off ดู ลองกดรีโมทดูได้ไหม อ่า ได้แล้ว สไลด์ประตูขวาได้ไหม อ่า นี่สไลด์ประตู อ่า เห็นไหม สไลด์ประตูซ้าย เดี๋ยวเราเอาดอก ดอกของของอันนี้ออกไป ดอกแท้ออกไป ลองพี่เดี๋ยวสตาร์ทที่ตัวนี้ดูนะครับ เราสตาร์ทก็เหยียบเบรก กดปุ่ม อ่า โอเค เนี่ยเริ่มเครื่องได้แล้ว ก็เรียบร้อย จบวิธีการโปรแกรมตัว Alphard สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ปีออกมาใหม่เลย สองพันยี่สิบห้า ด้วยเครื่อง Autel ห้าศูนย์แปด เอส ตัวนี้ก็สร้างด้วย วี วี ดี ไอ นะครับ ตัว ตัว วี วี ดี ไอ ตัวนี้สร้างนะครับ โอเคครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ